สวัสดีทุกท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้ก็ ทักทายสวัสดีพี่น้อง ด้วยละกันครับผม มีโน้ตบุ๊กเข้ามาครับผม เหลืออยู่ สาม เครื่องนะครับ ถือว่าเป็นสเปคแรงเลยนะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆที่จะเอาไปใช้งานกันนะครับผม มาดู Dell ครับผมตัวนี้ก็เป็น Intel Core ไอ ห้า ตัวนี้ได้ Gen สิบเอ็ด นะครับผม แรม แปด ถือว่าเครื่องนี่ สภาพใหม่มากครับ Dell นะครับ เบิกใหม่นี่ผมว่ามีน่าจะ สองหมื่น กว่าแน่นอนนะครับผม ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นปีที่ใหม่มากนะครับ ตัวนี้มีโอเกะติดมาให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้นะ ตัวนี้ นะครับ ได้ในราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เพราะว่าได้ Gen สิบเอ็ด นะ ตัวนี้สภาพสวยมากครับพี่น้องนี่ นะครับ สวยเลยนะครับ ห้าพันแปดร้อย สภาพกริบเลยครับผมได้ Gen สิบเอ็ด นะ ตัวนี้นะครับผม ก็คือเครื่องปียังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะฮะ สวยมาก ห้าพันแปดร้อย ใครหาเครื่องแรงๆ สวยๆ แบตเตอรี่เก็บไฟ Gen สิบเอ็ด นะ ตัวนี้ Gen ก็คือปีครับผมพี่น้องนะฮะ นี่นะฮะ ใหม่กริบเลย มาดูตัวนี้ครับ เอช พี Ryzen ห้า นะครับ ตัวนี้ได้แรม สิบหก นะครับ ก็ ถือว่าจอใหญ่นะ สภาพบอดี้สวย มีโอเกะติดมาให้ด้วย สภาพงามเลยครับผมนี่นะครับ สวยมาก นะครับ บอดี้ด้านหลังก็มีรอยถลอกตามอายุการใช้งาน แต่ไม่มีผลต่อการใช้งาน สภาพเครื่องสวยนี่ครับผม ตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน ตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน ถ้วนนะครับ มาดู คอ Acer กันหน่อยนะครับ เครื่องเป็นบอดี้ไทเทเนียมนะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen แปด แรม แปด ตัวนี้เครื่องลื่นมากนะครับ ดูหนังฟังเพลงเชื่อม YouTube ลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องสวยสภาพสวย นี่เลยนะครับ มีตำหนิก็คือคราบตรงนี้นิดหนึ่งครับ พี่น้องไปหาเช็ดกันเอาเองแล้วกัน ผมไม่มีน้ำยาเช็ดอ่ะ นะครับ นี่ไม่รู้เปื้อนอะไรนะ แต่ผมว่าน่าจะเช็ดออกนะ เนี่ยครับผมเครื่องสวยด้านหลังสวย นะครับ ตัวนี้ก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ห้าพันแปดร้อย นะครับ ก็คลิปนี้มีแต่ของแรงมาเลยนะครับ พี่น้องสนใจตัวไหนก็ทักมาได้ โอเค มีติดมาทุกเครื่องเลยนะครับ